สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวที่ฉะเชิงเทรานะคะ ก็มาที่คุ้มวิมานดินนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะเนี่ยบรรยากาศดีสวยงามมากๆเลยนะคะ ที่นี่เป็นการสอนการปั้นนะคะ ดินเผานะคะ ก็มีหลากหลายรูปแบบมากจะปั้นเป็นตุ๊กตาเป็น กระถางต้นไม้อะไรก็ได้นะคะ ถ้าเราอยากจะมาปั้นด้วยก็แจ้งทางเจ้าหน้าที่ด้านหน้าเลยนะคะ เขาก็จะมีบัตรอย่างนี้ให้นะคะ เราก็ถือเข้ามาแล้วก็มาปั้นได้เลยนะคะ ที่สองร้อยบาท ถ้าเราอยากจะปั้นดินเผาแล้วเราได้ผลงานเรากลับบ้านไปด้วยนะคะ แต่ถ้าเราไม่ปั้นดินเราอยากจะมาชมเฉยๆก็มีค่าเข้าสามสิบบาท อันนี้ก็มาแลกเครื่องดื่มข้างในได้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูสถานที่ปั้นดินเผานะคะ ตามไปเลย นี่ตรงนี้เป็นโซนคาเฟ่เป็นร้านกาแฟ แล้วก็ อันนี้บัตรค่าเข้าสถานที่สามสิบบาท แต่ว่าเอาไปแลกเครื่องดื่มได้ เครื่องดื่มก็ราคา
ค่ะแล้วเราก็ขยายมันขึ้นมาเป็นเหมือนลูกกล้วยอ่ะเราต้องมาประกบกันที่ขวาแต่อย่าให้อะไรบางนะต้องให้มันหนาไว้หนาไว้เนี่ยเวลามือข้างล่างเราจะดันดินเข้ามาด้วย ไม่ให้มันหนาและบางเกิน
แต่ละตัวนี่นานไหมครับ
แล้วแต่เราอ่ะประมาณชั่วโมงครึ่ง
แล้วแล้วแต่ แล้วแต่ทักษะบุคคล
ใช่ชั่วโมงครึ่ง
อ๋อชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งขึ้นไป
ให้ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอืม
แล้วแต่ถ้าตกแต่งเยอะก็อย่างนี้ประมาณชั่วโมง
อ๋อ
ตัวน่ารักจังเลยอ่ะ แล้วน่ารักดีเราไม่ต้องทำแบบเขาคือแค่เอามาเราจะ แบบ ตัวกลมตัวเหลี่ยมตัวตรงอะไรแบบนี้พอตกแต่งก็เป็นของเราแล้วเราก็สอนกัน มันแน่นมันก็ตรงด้วยนะมันก็ไม่ตรงด้วย หมูมันจะละเอียดเยอะ ของลูกของลูกนิมิตห้าขวบยังไม่สอนเลย
ห้าขวบจะไม่สอนเลยเพราะว่า
อืม
ได้แบบเกือบสิบห้าสิบหกใบมั้งสองแปดนะ
โอ้โห โอ้โห
ใต้ดินคุณไม่ต้องไปพูดถึง
อ่า
มันน่าจะเยอะลูกแล้วก็ได้งวดไม่ไม่เลิกเลิกแค่วันที่หลังหวยออกชั่วโมงเดียวแหละเลิก เดี๋ยวเล่นใหม่
หวยหลังหวยออกชั่วโมงเดียว
เออ เลิกหลังหวยออกชั่วโมงเดียว
งวดนี้ไม่ซื้อแล้วไม่ซื้อแล้วของงวดนี้มันเลยไปแล้ว
แล้วนี่เรา ไม่เข้าวินเลยนะ
อืม
ได้โทรศัพท์ในเครื่องค้างโลกเยอะว่ะ
อะไรนะ